สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ พี่น้องจ้าเบิ่งนี่กำลังเดินทางไปขายของ เบิ่งป่าพี่น้อง ป่าตอนนี้คือเป็นป่าหลัว คือฝนสิตกนี่แหละแต่รู้สึกน่าจะตกละมั้งทางคุณ อากาศเย็นวูบมาเลย เมื่อวานก็ลมพัดลมเพ โหดโพลมแห้งคัก มื้อนี้ก็เห็น กรมอุตรุดบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะสัน แม่นบ่น้อสิบ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นน้อนี่ เบิ่งก้อนเมฆแต่ละก้อนบ่ธรรมดาเด้บาดนี้ โอ้ยเนาะ ใกล้สิฮอด นี่จักว่าสิว่าฤดูฝน หรือฤดูหนาวหรือฤดูใดกันแน่ มีหลายฤดูเหลือเกิน เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตก ปรับตัวบ่ทันก็ไข้ไปตามๆกันและหลายๆคนก็เป็นไข้ เมื่อวานก็ สาวน้อยวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เจอฝน เจอฝนถล่มโอ้ยแต่ละคน เปียกกันหมอดจอด เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ เพราะว่าแต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงดอกทุกวงค่ะที่เจอฝนเมื่อวาน พ่อค้าแม่ค้าก็บ่เหลือเจอคือกัน นี่แหละค่ะหน้าฝน จะลำบากแน่ แต่ว่าก็จักว่าหน้าฝนจักว่าหน้าไหนกันแน่ เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆนะมันถึงหน้าฝนแล้วไป โอ้ยบ่ทันได้ถึงหน้าฝนแต่เบิ่งเมฆพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งเมฆ เบิ่งก้อนเมฆแหม อืดดำคักดำแน่ดำดำคักดำแน่ ดำทะมึนเลย โอ้ยปวดโพ พี่น้องเอ้ย จังใดน้อหมู่ข่อยนี่น้อ มาล็อกปอกแป๊กมาละบาทเนี่ย เส้นทางที่เราไปนี่คือเป็น หนองวัวซ้อค่ะพี่น้องแต่ว่าเส้นทางนี่จะเป็นภูเขาหลาย ภูเขาน่ะส่วนหลายแต่ รู้สึกว่าฟ้าฝนก็สิมักพร้อมนะ นี่คือเส้นทางที่เราเข้าไปขายของค่ะ วันนี้เราขายที่หนองวัวซอ แต่ว่าบ่ได้ว่ามาขายของนี่เส้นทางนี่เป็นเส้นทางที่แบบว่า สวยงามอีหลีค่ะ ทางด้านข้างจะเป็นนี่ค่ะภูเขาภูเขาล้อมรอบเลยพี่น้องทางคุณจะเป็นวัดเขาเอิ้นวัดอีหยังบ่ทาง มองไปเห็นเจดีย์นะ วัดป่า วัดอีหยังดอกลืมชื่อจ่อย แต่ว่าเส้นทางเนี่ย ถือว่า เป็นเส้นทางด้านข้างจะเป็นธรรมชาติ สวยงามค่ะ เป็นไร่ เป็นเป็นไร่เป็นสวนเขาเจ้าเบิ่งเบิ่งภูเขาพี่น้อง โอ้ยมองไปไกลๆเห็นเจดีย์
นี่หลวงตา ที่หลวงตามหาบัว
อ๋อ อ๋อ เป็น เจดีย์หลวงตามหาบัวบ่ ผ่านผ่านตลอดแต่ว่าวัดนั้นเราก็เคยไปอยู่นี่เนาะแต่ว่ามันจำบ่ได้ เอิ้นผ้าป่าเนาะ แม่นบ่
งานจำปีของวัด
นี่แหมป้ายนี่นี่เห็นบ่อันอีหยังเนี่ยธงหลายๆนี่
นั่นแหละงานจำปี
สิมีบุญมีงานอีหยังอีกน้อบัดนี้ โอ้ พุ่นน่ะ
เนี่ย
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สิบสองถึงสิบ
โอ้
สิบสอง
เจ้าอยู่ไสอยู่ไสก็มีงานหมดพี่น้องช่วงนี้ หมอลำก็หลาย หมอลำหลายคณะหลายวง แล่นสวนสันสวนสันสวนกันเลยมื้อนั้น มื้อนั้นบ้านนี้มื้อนี้บ้านนั่น มีบุญมีงานหลาย แต่จะมีผลกระทบกับ แม่ค้าล่ะค่ะถ้าว่ามีบุญมีงานหลายนี่ จะมีโรงทานหลาย แม่ค้าก็จะขายยากจักหน่อย เพราะว่าโรงทานหลายเขาเจ้าก็ไปกินโรงทานก็หลายเจ๊บปึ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 ๊บ อีพ่ออีพ่อก็มาจอดกลางทางจงโกง <laughs> นะพี่น้องเส้นทางนี่งามเนาะ สวย แต่ว่าบ่ได้มาขายของละเส้นทางมาเที่ยวนี่ถือว่างามเลยเป็นตาเที่ยว ที่จริงทาง หนองวัวซอเขตอุดรเฮานี่ จังหวัดอุดรเฮานี่ที่เที่ยวหลายเด้เนาะวัดถ้ำก็หลาย ทางนี้ฮะมันเป็นเส้นทางที่ไปวัดถ้ำอิหยังบ่ ที่เฮาไปกันนะรถเฮ็ดทางก็หลาย โอ้ดอกไม้ข้างทางไหมสวยค่ะ ดอกไม้ข้างทาง เอ้ยว่ามันต้นซากุระอะโลด ผู้ใดอยากรู้ว่าทางหนองวัวซอนี่มีบ่อนเที่ยวบ่อนใด ไป search search เขาเอิ้น search บ่ ในใน Google เด้อค่ะพี่น้อง บ่สามารถว่าสิบอกได้เพราะว่า จำบ่ได้ นี่เห็นบ่ค่ะทางเส้นทางทางพี่ เขาหลายโอ้ยคนน่ะมองไปเห็นเจดีย์ ส่วนมากทางพี่เขาเจ้าจะเป็นเฮ็ดไร่เนาะ เฮ็ดไร่หลาย ไร่มันไร่อ้อยหลายคัก ตอนนี้ก็สะออดแต่ก้อนเมฆแล้วบัดนี้ ไปฮอดก็สิบ่ได้ อื้อแสดงว่าตกไปรอบหนึ่งแล้วเดะนี่ ข้างทางยังเป็นน้ำแฉะๆอยู่เลย มื้อนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดเพราะว่าร้านเราก็อยู่ใต้กกไม้ใหญ่พร้อมเนาะ โอ้ยเนาะใจหายใจคว่ำแท้ๆถ้าลมมานี่ เอ้อ หายใจรดต้นโค เป็นตาย้าน แต่จั่งใดเราก็ต้องไปให้มันฮอดตลาดซะก่อน จักสิเป็นจั่งใด ค่อยว่ากัน เนี่ยใกล้สิฮอดตลาดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกอันนี้สวยค่ะเอ้ยสีม่วงไหม ทำงานอีกแล้วมีบุญมีงานอีกแล้วบัดนี้ โอ้ยบุญใหญ่พร้อม ใช่ มีบุญมีงานอีกแล้ว งานประจำปีเพิ่นตัวบัดนี้บ่แม่นบุญผะเหวดพุ่นบ่ พุ่นน่ะ
ยังไม่เริ่มเลยมั้งเริ่ม
บ่เริ่มจั่งใดแม่ค้ามาแล้ว พุ่นน่ะมีฮอดอะเด้งดึงเด้งดึงพร้อมสไลดงสไลเดอร์อีก พุ่น หมอลำ
คนลำเลยเนี่ย
มีหมอลำพร้อมพี่น้องบาดเนี่ย หมอลำคณะใหญ่บ่
อยู่ต่อบ่
หมอลำคณะใหญ่พร้อมบาดเนี่ย อืมสิเป็นจั่งใดน้อ อย่าว่าฝนห้ามหมอลำอีกเด้อ อันนี้เราก็มาฮอดตลาดแล้วครับพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็พากันลงของแล้วแต่ฟ้าก็มืดมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ